ปลาช่อนครับตาปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน ตะโปกเห็นปลาช่อนครับปลาช่อนใหญ่ครับ เฮ้ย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 ไปไปไปเอ้ยปลาช่อนใหญ่ครับ ไหนลุงโปก โอ้โห ยกเลยครับยกยกเลย ตัวหนึ่ง โอ้นึกว่าตัวใหญ่โอ้โห นึกว่าตัวใหญ่พอดีแจวพอดีแจว พอดีแจวครับผม พอดีแจวโอ้โห ได้แจวหนึ่งได้แจวหนึ่ง อืม นี่ครับผมโอ้โหมันขึ้นมา มันบืนขึ้นมาครับอื ได้แจวหนึ่งได้แจวหนึ่งปะลุงโปก มันต้องมีอีกนี่มันต้องมีอีก โอ้ มาทำงานได้ปลาเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหต้องมีอีกต้องมีอีกหาคู่หาคู่ คู่ของมันลุงโปก
เปียกหมดเลย
ถ้าโปกวิ่งวิ่งเลยอ่ะโอ้โห
โอ้
วิ่งเลยอ่ะ วิ่งเลยอ่ะ นี่มันขึ้นมาจากนี่เหรอ โอ้โห นึกว่าเท่าแขนเนี่ยโอ้โหนี่ครับ ดูมอมไปดูฝั่งโน้นละอืม ถือว่าประสบประสบผลสำเร็จครับผม ได้หนึ่งตัว ไปทำงานได้ปลาช่อน เฉยเลยครับอืมนี่พี่น้อง อืม นี่นี่พี่น้อง โอ้ไอช่อนไอช่อน ไอช่อน ไอช่อนลุงโปก อืม โอเคครับผมเดี๋ยวให้ลุงโปกมาแอบดูอีกครับนึกว่าตัวใหญ่โอ้โห เห็นลุงโปกวิ่งกัน นึกว่าใหญ่ ฮะ ปล่อยปล่อยปล่อยอ่ะปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อยดีกว่า ปล่อยปล่อย ปล่อยไปปล่อยไป ตัวเดียวครับปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อย ปล่อยแล้วไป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 แล้วโอเคครับผม